แจ็ค sit
ของโลกธรรมแปดด้วย
sit sit very good dog
ต้องใช้ศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่อง
sit นี่คือหมา Natalie
สาม
ที่มีหิน
สังโยชน์หมด
amethyst นอนอยู่ด้วยตลอดเวลา
ประธานภัย หรือยังไม่หมด
เขาก็
โลกธรรมยังกระทบแต่ตามไป
คือมันเป็นหินที่ healing นะ ช่วยเขาให้นอนหลับสบาย
สี่ สังโยชน์ไม่หมดยังห้า
บางครั้งเขาก็เลียนะ เขาก็เลียเขาก็ชอบเลียนะ
ให้ต้อง จุติมาประโลกธรรม
หินก้อนนี้ใช้กับแจ็คมานานมาก ตั้งแต่ตอนที่เขาเล็กๆมาแล้วเขาไม่ค่อยสบาย
ห้าร้อย
พอหลังจากที่เอาหิน
สังโยชน์หมด
ให้กับเขานอนอยู่กับหิน amethyst นี้แล้วก็ก็ไม่เคยป่วยเลย
ชีวิตพ้น สู้พระ
อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของ Natalie นะใช้วิจารณญาณแต่ว่าก็ happy มากเลยบางครั้ง
ใดนั้น ไม่กระทบกับโลกธรรมเลย ที่เกษตรเป็น
he ไม่รู้จะทำอะไร he ก็เลียเลียเลียหินเนี่ย
มีกิเลส
แล้วก็ดีมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
สะเสริญสุข
อยู่ใน
ในโลก
อยู่ในนี้เพื่อนๆ อยู่ในน้ำ amethyst เหมือนกันแช่น้ำให้แจ็คกินนี่แหละ ก็ good life.
ใจ